ครั้งนั้นแลอันว่าภิกษุนั้นฟังแล้วซึ่งเสียงกึกก้องแห่งดนตรีอันบุคคลตีแล้วและบรรเลงแล้ว ในเมืองไผ่สาลีคร่ำครวญอยู่กล่าวแล้วซึ่งคาถานี้ว่า อันว่าเราทั้งหลายผู้ผู้เดียวย่อมอยู่ในป่าเพียงดังอันว่าท่อนไม้อันบุคคลทิ้งแล้วในป่า ในการนี้อันว่าใครสิเป็นผู้ลามกกว่ากว่าเราทั้งหลายย่อมเป็นในราตรีอันปรากฏดุจราตรีนี้ดังนี้ ในเวลานั้นดังนี้อันพระธรรมสังคหกาจารย์กล่าวแล้วหมายเอาซึ่งภิกษุใดอันว่าพระศาสดาเมื่อทรงอาศัยซึ่งเมืองไผ่สาลีประทับอยู่ในป่ามหาวันทรงปรารภซึ่งภิกษุนั้นผู้เป็นโอรสของเจ้าวัชชีรูปใดรูปหนึ่งตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า ทุปปพชังทุรพิรมังได้ยินว่าอันว่าภิกษุนั้นเป็นโอรสของพระราชาในแว่นแคว้นชื่อว่าวัชชีเป็น ละแล้วซึ่งความเป็นแห่งพระราชาอันถึงพร้อมแล้วตามวาระบวชแล้วครั้นเมื่อพระนครทั้งสิ้นอันมหาชนประดับเฉพาะแล้วด้วยวัตถุทั้งหลายมีธงชัยและธงแผ่นผ้าเป็นต้น กระทำให้เนื่องเป็นอันเดียวกันกับด้วยเทพทั้งหลายผู้อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชครั้นเมื่อวาระแห่งมหรสพเป็นไปอยู่ตลอดราตรีทั้งปวงในดิถีมีพระจันทร์เต็มดวงแล้ว อันเป็นที่บานแห่งดอกโกมุตฟังแล้วซึ่งเสียงกึกก้องแห่งดนตรีทั้งหลายมีกลองเป็นต้นอันบุคคลตีแล้วด้วยซึ่งเสียงแห่งดนตรีทั้งหลายมีพิณเป็นต้นอันบุคคลบรรเลงแล้วด้วยในเมืองไผ่สาลีอันว่าพันแห่งพระราชาทั้งหลายเจ็ดเหล่าใดด้วยอันว่าร้อยแห่งพระราชาทั้งหลายเจ็ดเหล่าใดด้วยอันว่าพระราชาทั้งหลายเจ็ดเหล่าใดด้วยย่อมมีในเมืองไผ่สาลีด้วย อันว่าอิสรชนทั้งหลายมีอุปราชและเสนาบดีเป็นต้นของพระราชาทั้งหลายเหล่านั้น มีประมาณเท่านั้นนั่นเทียวย่อมมีในเมืองไผ่สาลีด้วย ครั้นเมื่อพระราชาและอิสรชนทั้งหลายเหล่านั้นผู้ประดับประดาแล้วและตกแต่งแล้วเสด็จข้ามลงแล้วสู่ถนนเพื่อต้องการแก่อันเล่นด้วยนักสันจงกรมอยู่บนที่เป็นที่จงกรมอันใหญ่อันมีศอกหกสิบเป็นประมาณเห็นแล้วซึ่งดวงจันทร์อันเต็มดวงแล้วอันตั้งอยู่แล้วในท่ามกลางแห่งท้องฟ้ายืนอาศัยแล้วซึ่งแผ่นกระดานในที่สุดแห่งที่เป็นที่จงกรมแลดูแล้วซึ่งอัตภาพราวกะว่าท่อนไม้อันบุคคลทิ้งแล้วในป่าเพราะความที่แห่งอัตภาพนั้นเป็นสภาพเว้นแล้วจากผ้าโพงและเครื่องประดับคิดอยู่ว่าอันว่าบุคคลอื่นผู้ลามกกว่ากว่าเราทั้งหลายมีอยู่หรือน้อแลดังนี้ แม้เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยคุณมีอันอยู่ในป่าเป็นวัตรเป็นต้นโดยปกติเป็น ผู้อันความไม่ยินดียิ่งบีบคั้นแล้วในขณะนั้นกล่าวแล้วอย่างนั้นอันว่าภิกษุนั้นฟังแล้วซึ่งคาถานี้อันอันเทวดาผู้ผู้อยู่ทับแล้วในชัดแห่งป่านั้นกล่าวแล้วว่า อันว่าท่านผู้ผู้เดียวอยู่อยู่ในป่าเพียงดังอันว่าท่อนไม้อันบุคคลทิ้งแล้วในป่า อันว่าชนทั้งหลายมากย่อมกระยิมต่อท่านนั้นราวกะอันว่าสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วในนรกกระยิมอยู่ต่อสัตว์ทั้งหลายผู้ไปแล้วสู่สวรรค์โดยปกติดังนี้